สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงจะพาไปลองทำแขนงกะหล่ำผัดปลาอินทรีแบบง่ายๆ สไตล์ลุงขาวดู อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีพริกขี้หนูกระเทียม ปลาอินทรี น้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำมันพืช และก็แขนงกะหล่ำปี พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอาละก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมแขนงก่อน เตรียมแขนงที่จะผัดก่อน ก็นี่เลยพริกขี้หนูกระเทียมใส่ไป น้ำตาลทรายใส่ไป มากน้อยตามต้องการ น้ำมันหอยใส่ไป แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน แล้วก็น้ำนิดหน่อย เวลาผัดมันจะได้ไม่แห้ง เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มเลย เราไปทอดปลากัน น้ำมันพืชใส่ไป ตามด้วยปลาเลยสองชิ้นบางๆ ทอดไฟอ่อนๆ เอาละพอปลาเหลืองเราก็ กันปลาขึ้นมาก่อน แล้วเราก็จะเร่งไฟให้มันแรงๆหน่อย แล้วเราเราก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็ตัวใครตัวมัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผัดไม่ต้องนาน ผัดแค่สะดุ้งพอ ขยี้ปลาให้มันแตกๆนะเอาละปิดแก๊สได้เลยเอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับ ผัดแขนงกะหล่ำปลาอินทรีแบบง่ายๆ สไตล์ลุงขาว หากชอบก็ไปลองทำดู ทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับ ทำใหม่ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง ก่อนจากกันวันนี้ลุงก็ขอฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงแน่เด้อ ลุงจะได้มีแรงบันดาลใจ ทำคลิปใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย